สัตว์โลกเอ้ย ซัดขนมปังก่อนแล้วครับ อร่อยเปล่า กวางมาคลอดลูกในวัดครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องญาติโยม อันนี้หลังวัดเนี่ยมันก็มีหมาป่าอยู่ หมาป่าก็เลยกินแม่ไปแล้ว ส่วนพี่น้องท้องเดียวกันก็โดนคงจะไม่รอดอ่ะ โดนกินไปละ เหลืออยู่ตัวเดียว ถึงฤดูสโนว์เมื่อไหร่ก็ ถ้ารอดฤดูกาลนี้ไปก็ถือว่าเก่ง ญาติโยมส่วนใหญ่แล้วก็จะนำอาหารคาวหวาน ขนม แอปเปิ้ลอะไรต่างๆมาให้กิน คงจะเป็นตัวผู้มีเขา อายครับ เขิน อายุประมาณ 6-7 เดือนครับเนี่ย